ก็วันนี้ก็กินข้าวดึกเช่นเดิมครับ เลิกงานดึก มื้อนี้ทอดปลานิลครับปลานิล สิเว้าเรื่องประวัติปลานิลให้ฟัง นี่ครับทอดเสร็จแล้ว ปลานิล2ตัว กับแจ่ว ถ้าเป็นต่างประเทศนี่ก็คงจะเช้าแล้วล่ะ เพราะว่า เขาทักทายเข้ามาว่า Good morning Good morning แล้ว Good morning แล้วไม่ Good evening เดี๋ยวจะเล่าเรื่องปลานิลให้ฟังครับ อยู่ที่ทำงานมี แอฟริกานี่เขาเอิ้นนิโกบ่ เข้ามาที่ทำงาน เมื่อไม่กี่วันมานี่แหละ แล้วทีนี้เขาพูดไทยได้ เขาเว้าไทยได้ แต่เขาดำ ดำ ดำ ดำแฮง ดำแบบจนเหลี่ยมน่ะ แต่เว้าไทยได้ ผมก็เลยถามไปว่า อ้าวอยู่ประเทศไหนครับ เขาบอกว่าอยู่เคนยา ประเทศเคนยา พอดีเคยเห็นในสารคดี ประเทศเคนยา เขาเลี้ยงปลานิล ปลานิลแบบบ้านเรานี่แหละ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเขามาเรียนรู้ไปจากเมืองไทย เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9 ที่มีเลี้ยงปลานิลน่ะ ก็เลยถามเขาว่า เคนยานี่เขามีเลี้ยงปลานิลใช่ไหม เขาเลยบอกว่า อ้าว คุณรู้ได้ยังไงดูในสารคดีเหรอ ผมก็เลยบอกว่าใช่ใช่ เห็นเคนยาเขาเลี้ยงปลานิล เขาก็เลยบอกว่า อ๋อใช่ใช่ ปลานิลเนี่ยถิ่นกำเนิดมันดั้งเดิมเลยคือไปจากแอฟริกา แถบเคนยานี่แหละแอฟริกาเนี่ย คือไปจากแม่น้ำไนล์ถิ่นกำเนิดมันอยู่แม่น้ำไนล์ แอฟริกา เขาก็เลยบอกว่า คนทั่วไปน่ะ คิดว่าไปจากญี่ปุ่น ที่จริงแล้วไม่ใช่ ปลานิลนี่เป็นปลาของ แม่น้ำไนล์แอฟริกา ญี่ปุ่นเอาไปเลี้ยง แล้วทีนี้ก็เลยจักรพรรดิอากิฮิโตะ ก็เลยเอาให้ในหลวงร.9มาเลี้ยงที่สวนจิตรลดา พอเลี้ยงที่สวนจิตรลดาแล้วก็ให้กรมประมงเอาไปเพาะพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายประชาชนเลี้ยงจนทั่วประเทศทุกวันนี้ สรุปก็คือถิ่นกำเนิดของปลานิลเนี่ย มาจากแอฟริกา เราก็เลยถาม ที่เป็นเคนยานะตัวดำๆถามว่าโอ้พูดไทยเก่งมากเลย ภาษาไทยยากไหมเขาบอกว่ายาก ภาษาไทย เรียนยากมากพูดยาก เอาแล้วทำไมถึงพูดไทยได้ชัด เขาบอกว่า คือแอฟริกาเคนยาคนนี้เขาอายุประมาณ ยังไม่ถึง60หรอกใกล้ๆจะ60แล้วล่ะ ประมาณ57 58เขาบอกว่าเขามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่สมัยอายุ20กว่าปี มาอยู่เมืองไทยตอนอายุ20กว่าปี ก็คือจนพูดไทยชัดนะ แล้วก็ได้เมียคนขอนแก่น เว้าลาวก็ได้แต่ว่าเขาบ่เว้าเว้าอีสานก็ได้ เว้าแต่ว่าเว้าภาษากลางเว้าภาษาไทยนี่ชัด เขาพาคนบ้านเขามาซื้อของ เคนยาพาผู้หญิงมาซื้อของ เขาว่าตัวเองอยู่เมืองไทยก็รู้ว่าที่ไหนเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวแหล่งซื้อของเขาก็พาไปซื้อ ได้เมียขอนแก่น ได้เมียขอนแก่นว่าซั่น กินข้าวด้วยกันนะครับ ตอนนี้มีท่านผู้ชมรับชมอยู่ 4 ท่าน เดี๋ยวเล่าเรื่องนิโกรแอฟริกาต่อ คือพวกนิโกรแอฟริกาเนี่ยเขาก็ไม่ได้หน้าตาดีหรอกนะ เขาก็ไม่ได้หน้าตาดีหรอก สิว่าขี้ฮ้ายก็ประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าเห็นผู้หญิงเขาคุยกันเนาะ เวลาบ่ได้อยู่ต่อหน้าสาธารณชน เวลาอยู่ในกลุ่มผู้หญิงจั่งซี้เขาก็สิคุยกัน เขาก็คุยกันประมาณว่ามักใหญ่ๆยาวๆประมาณนั้นล่ะ ก็คือพวกนั้นล่ะ พวกนิโกรนั่นล่ะ ผู้ลางคนก็ว่า ถ้านิโกรนี่กูคือสิบ่ไหวดอก กูคือสิตาย เอาแค่ฝรั่งก็พอว่าซั้น เขาก็สิคุยกันแบบนี้ล่ะ ไทยมันมีแต่น้อยๆว่าซั้นว่า บางคนก็เลยหาเอาแต่ไอ้นิโกรแอฟริกาเนี่ย ก็เลยถามเขาว่า เอาแล้วกลับเคนยาบ่อยไหมหรือว่าอยู่เมืองไทยเลย อ๋อกลับ เขาบอกว่ากลับ เขามาอยู่เมืองไทยเขาก็มาเป็น อาจารย์สอนภาษา ส่วนมากต่างชาติมาอยู่เมืองไทยเนี่ย แถวสุขุมวิท ส่วนมากก็จะมาสอนภาษาอังกฤษ อังกฤษ หรือไม่ก็ บางคนก็มาขายของบ้าง มา ทำงานเกี่ยวกับบริการน่ะ เมื่อคืนอินเดียมั้ง อินเดียหรือตะวันออกกลางนี่แหละมันเดินผ่าน ผมนั่งรอรถเมล์อยู่ แล้วมันก็ถามว่า รัชตะรัชดะ รัชตะ ผมก็เอ๊ะมันอะไรวะก็เลยถามไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างๆว่า มันคืออะไรนะรัชตะมันจะไปที่ไหนของมัน ไอ้คนนั้นก็เลยนึกออกก็เลยบอกว่ารัชดาหรือเปล่าอ๋อเออใช่ใช่เฮียนี่แหละรัชดาเลยบอกเนี้ย เพราะว่าตอนนั้นอยู่แยกอโศก แยกอโศกสุขุมวิท ก็เลยบอกว่านี่แหละรัชดา มันพูด ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยไม่ชัดเราก็ต้องเราก็เวลาเราฟังเราก็ต้องแปลว่ามันคืออะไรวะ แล้วทีนี้เลิกงานก็เดินผ่านมา แยกอโศกเนาะใกล้ๆซอยคาวบอย ปกติ จะไม่โดนละลาบละล้วงนะเดินผ่านมันก็มันก็ทักทายเฉยๆพวกบริการ มันจะไม่จับมือถือแขนไม่ละลาบละล้วง แต่เมื่อคืนนี้ตกใจ ก็แอฟริกานี่แหละ ตัวดำๆผอมๆเพียวๆเขาก็หุ่นเขาก็ดีอยู่ เขามาจับแขนประมาณว่าชวนเราไปเที่ยวประมาณนี้เราก็ตกใจ เฮ้ยจับมือถือแขนเลยเหรอเรา คงคิดว่าเราเหมือนหน้าตาเหมือนต่างชาติมั้งเพราะว่าแถบนั้นมันไม่มีคนไทยไปเดินหรอกมีก็มีแต่มอเตอร์ไซค์วินกับพวกแท็กซี่ หรือไม่ก็ต่างด้าว เพราะว่าที่ไอตะวันออกกลางมันถามว่า You Thailand ก็เลยบอกว่า Yes Thailand เพราะว่าตอนกลางคืนเลิกงานมันจะมีแต่ต่างด้าวพม่าเยอะแล้วก็ลาว พม่ากับลาวเยอะ เลิกงานกลางคืนนะ เด็กน้อยวัยรุ่นเฮ็ดงานร้านอาหาร ตัวน้อยๆคอรอแคแลมีแต่วัยรุ่น เพราะว่าคนไทยเขาไม่มีทำงานพวกนี้ไม่มีแล้ว ส่วนมากก็จะไปทำงานบริษัททำงานโรงงานตาม ต่างจังหวัด จะมาทำงานเสิร์ฟอาหารร้านอาหารไม่มีแล้ว วันนี้ต้องไปจ้างพม่ากับลาว มันก็สิมีแต่เด็กน้อยโตขอรอแคแลนั่นล่ะ ขึ้นรถเมล์กลางคืนนี่สิก็ ไม่มีคนไทยแล้วมีแต่ต่างด้าว เขาก็จะมากันเป็นกลุ่ม 5 คน 10 คนบ้างขึ้นรถเมล์เพราะว่างานมันเลิก 4-5 ทุ่มเนาะตอนกลางคืนห้างปิด ห้างปิดแล้ว คือถ้าพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะรู้ แล้วอยู่ซอยคาวบอยแยกอโศกเนี่ย ปกติมันจะมีแต่ คนไทย ส่วนมากกระเทยจะเยอะ กระเทยแต่งหญิงจะเยอะ ผู้หญิงจริงๆก็มีบ้างกับบ้านนอกเข้าล่ะ นั่งกินยาดองนั่งกินเบียร์กินหยังหาลูกค้าอยู่นำหมู่นั่นล่ะข้างทาง บ่คือพวกอยู่ในร้านนวดอันนี้พวกมาหากินตามข้างทางเนาะหาลูกค้า ปกติกระเทยมันจะเยอะเหมือนที่พัทยาเนี่ย แต่อันนี้มันแปลกตรงที่ว่ามันมีแอฟริกา ประมาณ 5-6 คนนี่แหละ เธอก็สวยดูดีหรอกก็คงจะหาลูกค้าไปทั่วนั่นแหละประเทศเดียวกันพวกผิวดำไม่ซื้อก็ได้อะไรก็เอา เหมือนที่มีข่าวนานาตอนนั้นน่ะแหละมันก็จะเป็นแก๊งเป็นอะไรของเขาอยู่กระเทยฟิลิปปินส์กระเทยไทยตีกันนั่นแหละ แต่คนไทยไม่ไปหา <laughs> ไม่ไปหาเรื่องเขาหรอกถ้าเขาไม่มาหาเรื่องเรานั่นแหละ แถวไอ้สุขุมวิทแถวคาวบอยอโศก มันก็จะมีแต่ต่างชาติถ้าเป็นกลางคืนนะ ถ้าเป็นกลางวันนี้ก็อย่างพวกทำงานออฟฟิศคนไทย เหมือนสีลมนั่นแหละเหมือนสีลม พวกทำงานออฟฟิศก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปก็จะแบบแออัดยัดเยียด พอเลิกงานกลับตอน6 โมง 1 ทุ่ม พอคนไทยหมด 2-3 ทุ่มก็จะเต็มไปด้วยต่างชาติแล้วทีนี้ มีคนตลอด ส่วนมากก็จะเป็นพวกตะวันออกกลางเยอะ ผู้หญิงผู้ชายเยอะ ฝรั่งก็มีบ้างนิดหน่อยแล้วก็เป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นกับจีน ญี่ปุ่นกับจีนก็เยอะ พอๆกับพัทยาเนี่ย ถ้าเป็นกลางคืนนะครับกลางคืนแถว อโศกนานาสุขุมวิท ถ้าใครอยากเห็นต่างชาติเยอะๆโดยเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ย ให้ไปแถวนานาตอนกลางคืน 5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยโอ้โหเยอะมาก หลายอีหลีแตกวุ่นๆอยู่ ฝรั่งก็มีแต่ส่วนน้อย เพราะว่าแถบนั้นถ้าคนไทยไปเดินก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปในซอย ถ้าเข้าไปในซอยเนี่ยคนไทยก็จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นอกจากพวก แก๊ปมอเตอร์ไซค์วินแท็กซี่ เพราะว่ามันจะเป็นที่ต่างชาติเขาเที่ยวกันคนไทยไม่มีใครกล้าไปเที่ยวหรอกอาย คนไทยอายถ้าสิไปเที่ยวแนวนั้นนะ ก็ตั้งอยู่แถวพัดพงนี่ล่ะ ถ้าจะไปดูโชว์ ก็คือถ้าไม่มีเพื่อนไปเนี่ยก็น่าอายอะอยากอาย พวกโชว์ไอ้เป่าลูกโป่งนี่ล่ะ โชว์เป่าลูกโป่ง โชว์เป่าขลุ่ยโชว์เอากันนี่แหละมีบัตรโชว์ล่ะอยู่แถวนั้น แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะดูบัตรก่อนนะ ต่างชาติไม่ค่อยดูหรอก มันก็จะมีสารพัดโชว์นั่นแหละ คาวบอยก็ซอยไม่ใหญ่หรอกซอยเล็กๆแต่ว่า คนเยอะ เยอะเพราะว่าซอยมันแคบก็ไม่รู้นะ ก็เลยดูเหมือนว่าคนมันเยอะ พัดพงคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไนท์มาร์เก็ตก็เงียบ ไนท์มาร์เก็ตที่พัดพงนะพัดพงสีลมมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ มันก็อยู่เป็นซอยบางคนก็สงสัยเนาะว่าอันพัดพงมันอยู่ไส พัดพงก็อยู่ซอยข้างสีลมเหรอครับ ก็จะมีแต่ต่างชาติแหละเขาไปดูโชว์เหมือนพัทยาเนี่ย ไปดูโชว์ ถ้าคนไทยอยากเข้าเขาก็ขอดูบัตรก่อน ดูบัตรประชาชนก่อน ถ้าไม่โชว์บัตรก็ไม่ได้ถ้าไม่พกบัตรไปด้วยนะ สวัสดีครับคุณหนึ่ง ทอดปลานิลครับปลานิล เพราะว่า ไม่ได้กินปลาหลายวันแล้ว กินแต่หมูแต่ไก่หลายก็บ่ดี กินสัตว์ปีกก็เกาต์ กินหมูเยอะก็คอเลสเตอรอล ต้องมีกินปลาสลับกันไปบ้าง บางวันก็ปลากระป๋อง ปลานี่ซื้อมาเมื่อเช้า3 ตัว 100ที่ไปซื้อที่แมคโครครับแมคโครฝั่งตรงข้าม ก็แปลกอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมีนิโกมา หาลูกค้าแถบนี้ปกติมันไม่มีนะ มันจะมีแต่คนไทยคน บ้านเรานี่แหละอีสานบ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้มันเห็นมีนิโกอยู่นั่งกันอยู่หั่นล่ะ นั่งสงะสิงิอยู่แถวข้างทาง ดำคือแบบว่าดำจนเหลี่ยมเลยนะ บ่แม่นดำแบบส่ำใดส่ำหนึ่งเดะ ก็เลยสงสัยว่ามันสิขายได้อยู่บ่ดำปานนั้นดำดำ สิมีคนซื้ออยู่บ่มันบ่แม่นดำเพราะส่ำใดส่ำหนึ่งคืออีสานเราเดะอันนี้มันดำแบบ ดำปี๋ๆเลยน่ะ ถ้านั่งท่ารถเมล์ตามป้ายรถเมล์นี่ก็สิมีแต่ต่างด้าวนั่นล่ะตัวน้อยๆขอหลอแขแหล่ บ่มีคนขายดอก คนขายก็สินั่ง นอกป้ายมันจั่งสิเบิ่งออกถ้าไปนั่งอยู่ป้ายนี่ขายบ่ได้เลย มันไม่รู้ว่าเอ้า ผู้โดยสารทั่วไปหรือว่า มาบริการอะไรเนี่ยนั่นน่ะ ไลฟ์ไม่นานครับ20นาทีพอสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่มาเป็นกำลังใจในการรับชมเดี๋ยวมีวันหน้ามีอะไรมาเล่าสู่ฟังกันใหม่ครับ สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ